สิ่งที่ไม่ควรสร้างภาพเพื่อให้ผู้ชายอยากได้คุณเป็นแฟน ข้อหนึ่งตัวตนของคุณมันคงไม่ดีแน่นอนนะคะสาวๆที่คุณเนี่ยจะสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้ผู้ชายเนี่ยเขาอยากได้คุณเป็นแฟนอยากคบคุณนะคะ ซึ่งนั่นมันไม่ใช่คุณนะคะ เอาง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องชื่อนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอาจจะมีชื่อที่อาจจะเป็นสมศรีใช่ไหมคะ หรือว่าสมหญิงอะไรก็ตาม ซึ่งเป็นชื่อที่พ่อแม่คุณตั้งให้ แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อเนี้ยมันเชยมากๆเลย ดูโบราณมากๆเลย แล้วคุณเนี่ยจะไปเดทกับหนุ่มอีกคนนึงนะคะ แล้วคุณก็จัดการที่เปลี่ยนชื่อนั้นโดยฉับพลันนะคะ ให้เป็นชื่อที่ดูอินเตอร์หน่อย อาจจะเป็นชื่อเคที่ซูซี่หรือว่าเจนนี่อะไรก็ตามนะคะ แล้วพอนานไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเจริญงอกงาม แล้วหนุ่มที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาจับได้ว่าคุณไม่ได้ชื่อเคที่ แต่คุณชื่อสมหญิงนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยแค่เรื่องชื่อเนี่ยผู้หญิงคนนี้ยังโกหกเลย แล้วพอคบกันไปจริงๆในอนาคตอาจจะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยคุณเนี่ยจะไม่โกหกเรื่องยิบยิบย่อยๆอย่างแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นชื่อที่คุณมีอยู่แล้ว พ่อแม่คุณตั้งให้เนี่ยคุณควรภูมิใจนะคะ แล้วก็บอกผู้ชายไปตามตรงจะดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้อสองนะคะ โกหกเรื่องงาน สาวๆหลายๆคนนะคะ รู้สึกว่างานที่คุณทำเนี่ยดูต่ำต้อยด้อยค่าใช่ไหมคะ อาจจะเป็นงานแคชเชียร์หรือว่าทำงานแบบว่าในโรงงานหรือว่าทำงานรักษาความสะอาดอะไรก็ตาม แล้วคุณรู้สึกว่าเป็นงานที่ไม่ภูมิใจเลย แล้วพอคุณไปเดทกับหนุ่ม คุณก็โกหกว่าฉันทำงานเป็นหัวหน้าแผนก เป็นผู้จัดการแผนกนะ หรือว่าเป็น ซี อี โอ อะไรก็ตาม คุณโกหกเขาเพื่ออยากให้เขาเนี่ยชอบคุณแล้วก็ขอคุณเป็นแฟนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆ ซึ่งคุณทำแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องหลบๆซ่อนๆนะคะ เพราะว่าคุณโกหกนั่นเอง ดังนั้นเมื่อไปคบกับหนุ่มๆ หรือว่าไปเจอหนุ่มๆเนี่ยคุณก็บอกเขาไปเลยว่าคุณทำงานนี้นะ แล้วหนุ่มๆเขาจะเข้าใจ เพราะว่างานทุกงานนะคะ มันเป็นงานที่สุจริต คุณหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของคุณ คุณหาเลี้ยงชีพคุณได้ แล้วคุณจะอายทำไมคะ ดังนั้นบอกไปเลยนะคะ หนุ่มๆเขาจะเอ็นดูคุณแล้วก็สงสารคุณ แล้วก็รับในสิ่งที่คุณเป็น ข้อสาม โกหกว่าคุณบริสุทธิ์ คุณไม่จำเป็นนะคะ ต้องบอกหนุ่มๆหมดทุกอย่างว่าคุณผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คน แต่การที่คุณนะคะ อาจจะเคยมีสามีมาแล้ว มีลูกมาแล้ว คุณต้องบอกคนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณเดทใหม่ไปตรงๆว่าคุณมีสามีแล้ว มีลูกแล้วนะคะ หนุ่มๆเนี่ยเขาจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าโลกสมัยนี้เปลี่ยนแปลงมาแล้ว หลายๆคนเคยแต่งงานเคยมีลูกมาแล้วเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ ครั้งใหม่ได้ ดังนั้นนะคะไม่ควรที่จะโกหกหนูว่าฉันบริสุทธิ์ฉันไม่เคยผ่านผู้ชายมาเลย แล้วถ้าวันหนึ่งเขาจับได้ เขาจะคิดว่าโอ้ยผู้หญิงคนนี้ขี้โกหกแล้วจะเอามาเป็นภรรยาเอามาเป็นคู่ชีวิตในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่ได้แน่นอน ดังนั้นความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย บอกหนุ่มไปเนี่ยเขาจะเข้าใจแน่นอนนะคะ ข้อสี่ไลฟ์สไตล์ที่สวยหรูสาวๆหลายๆคนนะคะ ชอบ fake ตัวเองเนี่ยให้มีไลฟ์สไตล์ที่สวยหรูต้องกินหรูต้องกินแบบหรูๆแบบว่าอยู่แพงๆนะคะ ต้องกินแบบภัตตาคารเท่านั้น ดินเนอร์ใต้แสงเทียนเท่านั้นต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหมดผู้ชายถึงจะชอบนะคะ การที่คุณ fake แบบนี้คุณ fake ได้ไม่นานนะคะ คุณ fake เพื่อทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาสนใจคุณ เขาชอบคุณแต่พอคุณทำไปนานๆแล้ว คุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ ดังนั้นจงแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเลย คุณใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาตามตลาดนัดเนี่ยคุณก็ใส่ไปเลยนะคะ คุณไปกินอาหารตามริมถนนริมฟุตบาทหรือว่าโต้รุ่งอะไร คุณก็โชว์มาให้เขาเห็นเลย คุณมีไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์แบบนี้ ผู้ชายนะคะ ถ้าเขารักคุณเนี่ยเขาจะรักในตัวตนที่แท้จริงของคุณ รักในความเป็นคุณนะคะ ไม่ใช่รักในสิ่งที่คุณ fake นะคะ แล้วนี่ก็คือนะคะ สิ่งที่คุณเนี่ยไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพื่อให้ผู้ชายเนี่ยมาชอบคุณการสร้างภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยโชว์ตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา ให้คนที่เราคบอยู่คู่เดทของเราเห็นเนี่ยเขาจะรับได้เองนะคะ สาวๆเอาเทคนิคทริคนี้ไปใช้รับรองว่าคุณเนี่ยจะได้แฟนคนที่รักคุณแล้วก็ชอบในความเป็นคุณอย่างแน่นอนค่ะ